ได้เวลากลับบ้านแล้วเย้ขับมาแรงมาก วันนี้เด็กจะไปเลี้ยงหมูกระทะ <laughs> สิไปกินหมูกระทะเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่ง หมูกระทะร้าน กระบัง ร้านน้ำจิ้มเขาสิแซ่บบ่ นี่ค่ะ
ไม่มีตังค์ให้แม่เลี้ยง
สายเปย์ค่ะ สายเปย์ของแท้ เปย์แม่ตลอดเลย เดี๋ยวแม่จะไปทำงานใช้หนี้ให้นะ แม่ก็ต้องใช้หนี้
ไปนั่งข้างนอกดีกว่าจะได้
บรรยากาศน่านั่งมาก คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าดึกๆจะเยอะ ดูอาหารเขา มีกุ้ง กุ้งแช่ หมูสามชั้นหมูสไลด์ น้ำจิ้มมีซีฟู้ดเหรอ โอ้น้ำจิ้มมีหลายตัวมากเลย จะได้ข้าวเปล่า ไข่ตุ๋น เกี๊ยวนึ่ง ยำ คนตักอาหารให้ เย่เย่เย่ หมูกินเยอะๆนะจ๊ะหมู <laughs> เชง เชงเอากุ้งด้วยนะเชงอย่าลืมเอากุ้งนะจ๊ะ ย่างแบบยั่วๆนะคะ ซีฟู้ด หมูหมา น้ำจิ้มเขาจะมีอยู่เนี่ย 4 ตัวนี้เลยค่ะ อร่อย ของหวานผลไม้ ดูเครื่องเริ่มสตาร์ทแล้วนะจ๊ะ ก๊อก2มีแต่ไข่ล้วนๆเลยเนี่ยเจ๋ง